สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติ แล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับงวดประจำวันที่ 29 นะครับกันยายน 2566 นะครับผมเนาะอาทิตย์นี้นะครับแนวทางหุ้นนิเคอิก็ถือว่าเดินดีนะครับพี่ๆสำหรับในรอบปกติเนี่ยผมว่าถือว่าเดินดีมากๆเลยนะครับเนาะก็ถ้าเกิดใครติดตามก็ยินดีด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกใหม่ที่เพิ่งผ่านเข้ามา ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับผม ก็ของเรานะครับมาดูผลเมื่อวานนี้นะครับในรอบ VIP นั้นไม่มานะครับพี่ๆเนาะในรอบ VIP นั้นไม่มานะครับ เมื่อวานนี้หลุดเนาะ นะครับมาแค่รอบปกติ VIP นะครับเช้าผมให้4กับ0ไปผลที่ออก 296 กับ 82 นะครับพี่ๆของเราไม่มีเนาะหลุดไปนะครับ ส่วนรอบบ่ายผมให้วิ่ง8รูด4ผลที่ออก 191 กับ 72 นะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับผม ในรอบ VIP เนาะส่วนในรอบปกตินะครับพี่ๆในรอบปกตินะครับเนาะโอ้ยนะครับ รอบปกติผมให้วิ่ง8รูด3นะครับผลที่ออก 30189 นะครับพี่เสียดายที่ 3 ไปอยู่ข้างหน้าเนาะ นะครับตัวรูดไม่มานะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเอา8ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ 89 ตรงๆนะครับผม 89 ตรงๆเนาะเน้น 86 มา 89 นะครับ ส่วนรอบบ่ายนะครับวิ่ง8รูด2นะครับผลที่ออก 252 กับ 38 นะครับใครวิ่งรูดที่2นะครับพี่ๆเข้าไปที่ 2552 นะครับมาตัวเน้นตัวเจาะเนาะแล้วก็ใครเอา8ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ 83 38 นะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับพี่ๆก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่มีโชคนะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆวันนี้ก็วันศุกร์เนาะนะครับ ในรอบปกตินั่นก็หยุดเสาร์อาทิตย์2วันนะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบวันนี้ก็จัดนะครับเนาะจัดนะครับถือว่าเด่นอยู่นะครับพี่ๆในวันนี้ในรอบปกติเรามาดูรอบ VIP ก่อนนะครับ VIP ในรอบเช้านะครับผมให้วิ่ง5รูด1ไปตัวเน้น18 19 58นะครับ3ตัวก็519นะครับ ส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่ง0รูด6นะครับตัวเน้น0 0 9 6 1 6 9นะครับผม ท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับในรอบ VIP นะครับผมเช้าบ่ายนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับผมมาดูกันนะครับในรอบปกติมาดูกันนะครับ ในรอบปกติวันนี้นะครับผมให้ไปที่สายวิ่งผมให้ไปที่1นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข9นะครับผม13 14 15 90 93 94 นะครับผม เม็ดเดียวผมให้ไปที่ 190 นะครับผม อันนี้เลข 9 เนาะ วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะครับพี่ๆเนาะ ถ้าเป็นแถวประเพณีแถวอีสานบ้านเราก็จะเป็นเขาเรียกว่าวันเข้าสากหรือเปล่าเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเนาะถ้าพูดผิดต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆวันนี้เป็นวันปลดปล่อยนะวันนี้นะครับ <laughs> เป็นวันปลดปล่อยนะครับผม90นะครับ 93 15นะครับผมเนาะสลับตัวเน้นตัวเจาะของเรา วันพระไม่แน่นะครับพี่ๆอาจจะติดเบิ้ลมานะครับผมอาจจะติดเลข9มานะครับเบิ้ลไม่เอาเนาะเอา9ดีกว่า ในรอบบ่ายนะครับในรอบบ่ายนี้ผมให้วิ่งไปที่4นะครับ ลูดที่8นะครับวิ่ง4ลูด8 41 42 46นะครับ82 81 86นะครับผม3ตัว482นะครับ82 81แล้วก็42นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับผมท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับเนาะชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับผม ก็วันนี้ก็อย่าลืมนะครับอย่างที่บอกเนาะเป็นวันพระใหญ่นะครับพี่ๆก็อย่าลืมไปทำบุญกันนะครับ ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับผมโชคดีกันทุกท่านนะครับเนาะก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ผมขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้ถูก3ตัวตรงนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมวันนี้ก็ท่านใดที่ติดตามแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะสูตรเม็ดเดียวผมลงไปแล้วนะครับเนาะเหลือในโค้งสุดท้ายที่ยังไม่ได้ลงนะครับวันนี้ก็จะรีบลงให้พี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ